นี่เป็นพระพุทธองค์ดำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ใน มหาลัยนาลันทา ประเทศอินเดีย ซึ่ง รอดพ้นจากอันตรายจากทุกข์ทำลายได้ นั้นเวลาที่เราไปกราบไปไหว้ ที่ อธิษฐาน เป็นสิริมงคล ซึ่งเป็นยุคพ.ศ. 900 สมัย ปาละ ซึ่งมีความสร้างด้วยหินดำ เป็นพุทธลักษณะที่ สวยงามเข้มแข็ง นี่เป็น พุทธองค์ดำ ที่ใคร จน ไปก็ไปกราบบูชาสักการะ สวดบทสักกตวา เพื่อ อธิษฐานให้หายโรคหายภัย นำ น้ำมันไปบูชาไปทา หลวงพ่อองค์ดำที่ มหาลัยนาลันทา ที่ เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่ง ที่เราควรที่จะไปกราบ ไปบูชาสักการะ เป็นเรียกว่า มีความละเอียดสง่างาม มีความสวยงาม สร้างด้วย หินดำ เป็นหินก้อนเดียว ซึ่งอยู่ใน มหาลัยนาลันทานะครับ ก็ถือว่าเป็นพุทธรูปที่ ควรกราบควรไหว้ ที่เราควรที่จะไป บูชาสักการะ เป็นสิริมงคลต่อชีวิต